5 คู่รักซุปตาร์คนดังตั้งท้องส่งท้ายปี พร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัว ด้านแฟนๆเฮลั่นแห่ร่วมยินดีล้นหลาม
It's a lovely day today, so whatever you've got to do.
เรียกได้ว่าวงการบันเทิงนั้นต่างอบอวลไปด้วยความสุขจริงๆ เมื่อเหล่าซุปตาร์คนดังหลายคนต่างพากันทยอยออกมาประกาศข่าวดี ต้อนรับเบบีตัวน้อยสมาชิกคนใหม่ของบ้าน ที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบและแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น โดยจะมีคู่ไหนกันบ้างนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ปั๊บโปเตโต้และใบเตยสุวพิษเรียกได้ว่าเปิดต้นเดือนพฤศจิกายนมาก็มีเรื่องราวดีๆให้ได้ยินชนิดที่ทำให้ใจฟูกันเลยทีเดียว เมื่อคู่รักต่างวัยอย่างปั๊บนักร้องนำวงโปเตโต้ได้ควงภรรยาสาวอย่างใบเตยสุวพิษออกมาประกาศข่าวดี ด้วยการลงวิดีโอผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ดังนี้ว่า ครอบครัวเรามีสมาชิกเพิ่มแล้วนะ ฝากเอ็นดูหลานๆด้วยนะคะ โดยภายในคลิปนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งคู่ต่างตื่นเต้นและดีใจกันมากๆทำเอาเพื่อนๆในวงการต่างหลั่งไหลพากันเข้ามาร่วมยินดีกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียว
And I hope whatever you've got to do is something.
แบมปิติพัฒน์และกวางช้องมาศก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่พิธีกรมือทองอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงไทย ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่กับภรรยาสาวอย่างกวางช้องมาศมาร่วมปีกว่า โดยทั้งคู่นั้นก็มักมีโมเมนต์คู่ด้วยการพาไปเที่ยวสวีทหวานฉ่ำตามสถานที่ต่างๆให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ไม่เพียงเท่านั้นทั้งคู่ยังได้เริ่มวางแผนมีลูกพร้อมไปปรึกษาคุณหมออย่างต่อเนื่องอยู่บ่อยครั้งกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งล่าสุดวันที่ 3 พฤศจิกายนทั้งแบมและกวางก็ได้ออกมาเผยถึงข่าวดีและฉลองวันคล้ายวันเกิดของทั้งสองคนไปพร้อมๆกัน โดยระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า Happy Birthday to us เดือน 11 วันที่ 3 ปี 2024 ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะ งานนี้ทำเอาแฟนๆและคนบันเทิงต่างพากันเฮลั่น ร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวโจอี้บอยและเตยเมซินีที่หลังจากที่ทั้งคู่นั้นเพิ่งเข้าประตูวิวาห์เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาไม่นาน ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดี ขณะที่กำลังออกไปทริปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านภรรยาสาวโจอี้บอยได้ออกมาเผยว่า ตอนนี้ตนกำลังตั้งท้องลูกคนแรก พร้อมโชว์ผลอัลตราซาวด์พร้อมแคปชั่นว่ารอบนี้ไม่เหงาเพราะมากัน3คน เรียกได้ว่าทำเอาทั้งคู่เฮลั่นดีใจกันเป็นอย่างมาก ที่กำลังจะได้เริ่มต้นเข้าสู่บทบาทในชีวิตใหม่ และพร้อมที่จะขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงคนล่าสุดของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่ ข้าวตูพลพจน์และน้ำพึ่งธนภัทรเป็นอีกหนึ่งคู่รักนักแสดงที่เป็นที่รู้จักกันดีในละครพื้นบ้านช่อง7ที่เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมได้ออกมาเผยข่าวดีว่ากำลังมีเบบีตัวน้อย หลังจากที่ทั้งคู่ได้เข้าประตูวิวาห์ไปได้ประมาณ1เดือนหมาดๆโดยทั้งคู่ก็ได้ออกมาโพสต์ข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมถือผลตรวจอัลตราซาวด์เบบีตัวน้อย ซึ่งในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็ได้กลับมาอัปเดตพร้อมเฉลยเพศลูกให้เหล่าแฟนๆและเพื่อนในวงการได้ทราบกันทั่วๆว่าทั้งคู่นั้นได้ลูกสาว ซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่ดีใจกันสุดๆกันเลยล่ะค่ะพริมพริมาและต้อมศิวกร ที่หลังจากทั้งคู่ได้จูงมือเข้าประตูวิวาห์ร่วมกันไปเมื่อช่วงต้นปี 2567 ล่าสุดก็มีข่าวดีมาฝากแฟนๆให้ชื่นใจกันอีกหนึ่งคู่ เมื่อทางด้านนางเอกน้ำดีจากช่อง 3 ได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมประกาศข่าวดีไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนกลางปีที่ผ่านมา พร้อมโชว์ผลตรวจอัลตราซาวด์อวดความแข็งแรงของเบบีตัวน้อยในท้อง โดยในช่วงเวลาต่อมาทั้งคู่ก็ได้จัดงานเฉลยเพศให้เหล่าผองเพื่อนในวงการและเหล่าพี่เลี้ยงในออนไลน์ได้รับทราบโดยทั่วๆกันว่า ตอนนี้คุณแม่กำลังอุ้มท้องหลานสาวให้ทุกคนอยู่นั่นเอง